เรื่องมันเกิดจากว่านกเนี่ยเดินลงมาจากบันไดเนาะพ่อนัดว่าแบบเดี๋ยวเราจะไปดูหนังอะไรอย่างงี้กันอะไรเงี้ยตอนนั้นก็แบบก้มใส่รองเท้าอยู่แล้วสักพักนึงก็มีผู้ชายคนนึงแบบมายืนอยู่ตรงหน้าเราแบบมายืนแบบดักตรงหน้าเราเลยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็แบบแหงนหน้าขึ้นไปเห็นแล้วแบบรู้เลยว่าเนี่ยคือหน้าพ่อเราแน่ๆแต่ใส่ชุดแปลกมากใส่ชุดเหมือนแบบเหมือนคนจีนอะ
อา
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมจะไปดูหนังด้วยกันทำไมเขาแต่งตัวแบบนี้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้พูดอะไรก็เลยบอกว่าไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไปหน้าบ้านอะไรเงี้ยพอไปถึงหน้าบ้านเสร็จปุ๊บก็เห็นรถพ่อมาจอดเราก็งงมากว่าเอ้ยทำไมเขาไปแป๊บเดียวถึงขับรถมาจอดได้เพราะว่าที่จอดรถที่บ้านมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของริมถนนอะไรเงี้ยค่ะบ้านนกเป็นถนนใหญ่ใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ
เราก็เลยถามว่าแบบทำไมมาจอดรถไวขนาดนี้อะไรเงี้ยป๊าก็เลยบอกว่าเขาอะออกมาตั้งนานแล้วออกมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนั่งรอบนรถแล้วก็พอแบบเห็นเราลงมาก็เลยแบบกลับรถมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อแสดงว่าไอ้เงาหรืออะไรที่เห็นตอนนั้นไม่ใช่พ่อแน่นอน
อ๋อ ไม่ใช่พ่อ
ไม่ใช่พ่อก็เลยมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยสรุปแล้วเขาคือใครอะไรยังไงอะไรเงี้ย
เออ
ป๊าก็เลยบอกว่าเท่าที่ดูลักษณะแล้วอะน่าจะเป็นกง
อ๋อเป็นก๋ง
ใช
เพราะลักษณะเป็นเหมือนคนจีน
่ ใช่แล้วก็หน้าเหมือนพ่อด้วยซึ่งป๊าก็บอกว่าจริงๆแล้วคนที่หน้าเหมือนป๊าเลยเป๊ะๆอ่ะจะมีแค่กงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกืง
ม
ก็จะมาเห็นอีกทีช่วงมหาลัยเลยช่วงนั้นเป็นช่วงแบบว่าเป็นลีดต้องกลับดึกอะไรเงี้ยตี 2ตี 3อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วันนั้นอ่ะเป็นวันที่เหนื่อยมากๆเพราะว่าอีกวันรุ่งขึ้นก็คือจะแข่งจริงแล้วอ่ะเราก็เลยแบบอยู่กันจนแบบตี 3อะไรเงี้ยแล้วก็จำได้ว่าเหมือนตอนนั้นเนี่ยโอน้อยออกกันเพราะว่ามันดึกมากไม่มีใครอยากออกไปตากผ้ากลายเป็นว่าโอน้อยออกได้เราต้องไปตากผ้าคือต้องบอกก่อนว่าหอเนี่ยมันเป็นหอที่หันหลังชนกันกับหอชายหญิงทีนี้แบบเราก็เห็นว่าแบบมันมีห้องหนึ่งมีผู้หญิงเปิดม่านออกมา
อืม อืม
แล้วเขาก็แบบผมยาวยาวเลยยาวมากๆแล้วก็ใส่ชุดสีขาวๆ
อืม
แล้วก็ตาดำน้อยๆแต่ว่าแบบตาขาวเยอะๆแล้วเขาก็จ้องเราแบบนานมากแต่ตอนนั้นนกไม่ได้คิดว่าเป็นผีตอนนั้นมีความรู้สึกหงุดหงิดมากกว่าว่าแบบ
อืมๆ
มันดึกแล้วทำไมจะต้องมาดูจะต้องมาอะไรอย่างนี้ในตอนนี้อะไรเงี้ยทนตากผ้าไปเรื่อยๆยันแบบโอเคตากผ้าครบแล้วเราทนไม่ไหวเราก็เลยแบบเหมือนเกาะ
ก่อนระเบียง
<laughs> ระเบียงแล้วก็แบบเหมือนมองลงไปว่าจะมองอะไรนักหนาอะไรเงี้ย
อา
แป๊บนึงนะเขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่อีกตึกหนึ่ง
เขาอยู่อีกตึกนึง
ซึ่งตึกมันเหมือนชนกัน
ใช่มันตึกชนกัน
ท้ายตึกชนกัน
จริงๆมันไม่ได้ห่างกันขนาดนะคะมันโต๊ะสองโต๊ะเนี่ยพอมองไปปุ๊บรู้เลยตาเขาอะไม่ขยับเลยแล้วเขาก็มองเราแบบเรารู้เลยว่าไม่น่าใช่คนอะเพราะว่าเขา
อืม
เออ
ไม่ขยับตาแม้แต่นิดเดียวแล้วก็มือเขาก็แข็งแบบทุกอย่างมันแข็งเหมือนภาพแรกที่เราเห็นเขาอะ
อืม
ก็เลยแบบโอเคมั่นใจแล้ววิ่งกรีดเข้าห้องไปเลย
เออ
เพื่อนทุกคนก็คือไม่นอนก็ยังอยู่ครบนั่งเมาส์อะไรกันฉ่ำอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเล่าให้ฟังว่าเราเจอผีแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งบอกขึ้นมาว่าเนี่ยดวงตกแน่เลยเราก็เลยเจอผีตอนนั้นก็คือแบบกลับไปอยู่บ้านแล้วเพราะว่าแบบไม่อยากอยู่ต่อแล้วมันกลัวผีอะไรเงี้ย
เออ อืม
เพื่อนที่อยู่ต่อค่ะผ่านไปประมาณ 2-3 วันเจอคนเดียวกันเลย
เหรอ
ห้องเดิมที่เดิมแต่ว่ามานั่งบนระเบียงแทนจากตอนแรกของนกอยู่ในห้องแล้วเปิดม่านแต่ของเพื่อนคือมันนั่งอยู่ตรงระเบียงแล้วก็แบบนั่งมองแบบนิ่งๆเลยอะ
อืม อา เฮ้ย
แต่เพื่อนใจดีก็คือไปกรวดน้ำให้เขาอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็ไม่มาให้เห็นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอมีการคุยกันในกลุ่มไหมครับว่าวิญญาณสาวปริศนาคนนี้เขาเป็นใครยังไงอะ
คือนี่แบบลองถามเหมือนเจ้าของหอดูอะไรเงี้ยเขาบอกคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบรุ่นพี่ที่เขาแบบตุยตัวเองอะไรเงี้ยใช
ครับ เคยฆ่าตัวตายใช่ไหม
่ ก็กลายเป็นว่าแบบเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าใครเห็นถ้าเขาสื่อสารกับใครได้อะ
เออ ครับ
ก็จะมาโดนเขาแบบมาให้เห็นอย่างเงี้ย
เออ
ล่าสุดก็เหมือนแบบว่าก็ไปเพื่อนอินฟูเนี่ยแหละไปทำจิตอาสากลางวันเนี่ยเราก็ขึ้นไปทำจิตอาสาบนเขาสอน
ครับ
ค่ะ
หนังสือเด็กๆทำกิจกรรมอะไรเงี้ยพอตกกลางคืนเราก็ลงมาข้างล่างมันก็มีการสังสรรค์เนาะในอุทยานอะไรเงี้ยเราก็แบบปาร์ตี้อะไรกันเป็นเรื่องแบบปกติแต่คิดว่าเสียงมันดังมากๆจนแบบอยู่ดีๆรถที่จอดอยู่อะก็ดังขึ้นมาเหมือนรถ
อืม ครับ อืม อะไรดังแตรเหรอ
ใช่อยู่ดีๆก็ดังเหมือนแบบ
เหมือนสัญญาณการขโมยอะไร
ใช่สัญญาณ
เหรอ
อย่างงี้เปล่า
การขโมยดังขึ้นมา
ตี๊ดตี๊ดตี๊ดอย่างงี้
ใช่ๆแบบดังขึ้นมาแล้วเหมือนแบบทุกคนก็เริ่มเงียบพอทุกคนเริ่มเงียบเสร็จปุ๊บก็มีพี่คนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าไม่มีอะไรหรอกทุกคนก็เลยปาร์ตี้กันต่อสักพักนึงมันมีอยู่ช่วงนึงค่ะที่นกอะนั่งอยู่แล้วเหมือนด้วยความที่ที่นั่งมันแคบแล้วข้างหลังมันมีโต๊ะนกก็เอาแบบเอื้อมมือไปวางเครื่องดื่มไว้ข้างหลัง
อืม
อืมๆ
จังหวะที่เอื้อมมือไปวางเครื่องดื่มไว้ข้างหลังอะ มีคุณลุงคนนึงเขาอยู่ข้างๆนกแบบหน้าแนบอย่างนี้เลยอะหน้าแนบอย่างเงี้ยแล้วนกก็คือหันไปแบบอย่างเงี้ยด้วยความที่เราเจอผีบ่อยเนาะเราก็จะรู้ว่าถ้ายิ่งเราอะทำเหมือนว่าเราสื่อสารกับเขาได้นะ
อืม
เขาจะมี react กับเราเยอะเป็นพิเศษ นี่ก็เลยนั่งนิ่งไม่
อืม
ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ <laughs>
พูดไม่แต่ ไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นไม่เห็นเขาอะไรเงี้ยเขาก็อยู่อย่างนั้นอะประมาณเป็น10
เออ
นาที
อุ๊ย
นกไม่พูดอะไรเลยเพราะนกกลัวมากๆแต่ว่าใจนึงก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากให้เขารู้ว่าเราเห็นเขานะอะไรเงี้ยก็เลยไม่พูดอะไรก็คือดื่มแล้วก็แบบหยิบขนมหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่พูดอะไรเลยแล้วก็ไม่ย้ายด้วยเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่กล้าลุกแล้วเหมือนแบบโอเคพอจุดนั้นผ่านไปประมาณ10
อื ม
นาทีเขาหายไปปุ๊บนกก็อ่ะโอเคเราน่าจะปาร์ตี้กันต่อได้ละผ่านไปประมาณตี
จ้ะ
2นิดๆเกือบตี 3นกก็ดึกละก็เลยจะเข้าไปนอนข้างใน
อืมๆ
ต้องบอกก่อนว่าบ้านพักที่นอนค่ะเป็นบ้านพักแบบเหมือนโบราณใต้ถุนสูงใต้ถุนสูงขนาดว่าเรายืนไม่ได้แน่ๆ
อืม
ใช่เป็นด้วยใต้ถุนที่แบบสูงมากๆอะไรเงี้ยพอนกเดินเข้ามาในห้องปุ๊บอะนกเห็นคุณลุงอะเขายืนอยู่ใส่เสื้อผ้าแบบม่อฮ่อมสีขาวเป็นเสื้อเหมือนคล้ายๆเสื้อปฏิบัติธรรมอะ
อา
แล้วก็ยืนอยู่นอกหน้าต่างซึ่งมันไม่มีทางมีคนยืนได้อะนกว่าเขาต้องลอยอยู่อะแล้ว
ครับ
เออ
อืม
แบบเขาก็ยืนจ้องหน้านกชัดมากๆอะแล้วนกก็รู้สึกว่านอนไม่ได้แล้วก็เลยทำท่าเป็นแบบจับเตียง
เออ
เหมือนหลอกว่าเราไม่เห็นเขาอะไรเงี้ยก็เลยทำเป็นแตะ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 เตียงอะไรเงี้ยแล้วก็เดินออกไปบอกรูเมทก็คือเพื่อนที่มาด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบไม่นอนแล้วนะ
เออ
เพื่อนก็มองหน้าแล้วก็หันมามองหน้าแบบเหมือนรู้กันว่าเราน่าจะเจออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยผ่านไปสักประมาณ5 นาทีเขาก็เลยพาเรามานอนตอนเช้าตื่นขึ้นมานกก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าแบบเราเจออะไรเมื่อคืนอะไรเงี้ยค่ะพอเดินออกมาจากห้องปุ๊บอะเป็นรุ่นพี่ผู้ชายเขาก็แบบชี้หน้านกแล้วก็บอกว่าไอ้นกเมื่อคืนอะมีลุงคนนึงอะนั่งอยู่ข้างมึงนานมาก
เขาเห็นเหรอ
เห็น ใช่เขาเห็นแล้ว
ไม่ใช่แค่เราเห็นเขาก็เห็น
เขาเห็นแต่เขาเห็นผ่านกระจกมันเป็นกระจกแบบกระจกหน้าต่างกระจกเงาที่แบบสะท้อนคือเขาหัดนั่งถัดจากนกไปประมาณแบบ
อ๋อ อาๆๆๆ
4-5 คนน่ะแล้วเขาเห็นผ่านเงากระจกว่าแบบมีคุณลุงอยู่แล้วเขาพูดแบบตรงมากเลยว่าแบบนั่งอยู่เป็น10
อา
นาทีอะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วแบบตอนนั้นนกแบบช็อกไปเลยแล้วเพื่อนทุกคนก็คือแบบตกใจอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเห็นแล้วว่าคุณลุงคนนั้นน่ะอยู่นานมากแล้วเขาก็แบบพยายามจะดูว่านกจะทำอะไรหรืออะไรเงี้ยว่านกรู้ตัวไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งแชร์กันแล้วนกก็บอกว่านกรู้ตัวนะอะไรเงี้ยแต่นกไม่
เออ
อ๋อ
กล้าขยับเลย
ครับ
เขาก็บอกว่าพอสักพักหนึ่งเขาก็เดินเข้าไปนอนแล้วเขาก็ไปสวดมนต์อะไรเงี้ยพอทุกอย่างแบบ complete วันนั้นก็คือเราต้องกลับแหละก็ไปไหว้เหมือนไปไหว้ขอขมา
อืม ครับ
เพราะว่าแบบเราก็รู้สึกผิดอะเนาะที่แบบมันก็คงปาร์ตี้กันแบบหนักจริงๆอะไรเงี้ยเสียง
เอออาจจะ
อืมเสียงดัง
ดังไม่เคารพสถานที่อะไรเงี้ยจริงๆก็บอกพี่ทหารเพราะมันเป็นอุทยานนะคะเราก็แบบคุยกับพี่ทหารว่าแบบพี่เมื่อคืนมีเรื่องเกิดประมาณนี้นี่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกน่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่แต่ว่าแบบก่อนกลับอะก็ไปไหว้ขอขมานิดนึงก็ยังดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยพาไปจุดที่ให้ไปไหว้แล้วเราก็ไปไหว้ขอขมาแล้วก็กลับ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจออะไรอีกค่ะจำได้ว่าตอนนั้นเคยไปหารุ่นพี่ที่เขาเป็นพราหมณ์ตอนนั้นเขามีพิธีใหญ่เป็นพิธีแบบบูชาพระตรีมูรติ
อา
เหมือนตอนนั้นอะเราไปยืนใกล้มากใกล้กับพิธีมากคือติดขอบแท่นบูชาเลยอะแล้วอยู่ๆแบบมีตอนนึงที่เขาจะสวดเหมือนอัญเชิญองค์เทพทุกองค์อะลงมาเพื่อที่จะมาแบบมารับพรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาสดับฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายว่าตอนนั้นอะอยู่ๆก็คือห้องมันก็ปิดหมายถึงว่าแบบอยู่ๆทุกอย่างก็มืดใช่ทุกอย่างมันมืดไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตื่นมาอีกทีอะก็คือมีมาอยู่ในห้องของรุ่นพี่แล้ว
ปิดเองเหรอ อ๋อ อืม
ก็มีพี่เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นอ่ะเขาเห็นเราอ่ะลงไปนั่งแบบขัดสมาธิแล้วก็ตาเหลือกแล้วเหมือนแบบเราก็เลยคุยกับพี่ที่เขาเป็นพราหมณ์เขาก็บอกว่าแบบเอาจริงๆเหมือนแบบถ้าอยากมาสายทรงเลยก็มาได้นะ
ครับ ก็ได้
อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
เออ
ไม่คือนกอะเอาจริงๆกลัวมากกลัวว่าเวลาฝันว่าฟันหักทุกทีเลยเวลาฝันว่าฟันหักปุ๊บอะเวลาไปอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยจะรีบโทรหาคนในบ้านก่อนเลยว่าแบบช่วงนี้ไม่ต้องออกไปไหนนะไม่ต้องขับรถนะเพราะว่ามันเคยมีประเด็นค่ะว่านกอะฝันว่าฟันหัก
อืม อืม
แล้วกลายเป็นว่าน้าของคุณยายอะเสีย
อืม
ซึ่งแบบท่านอายุยืนมากแล้วก็อาจจะตาฝ้าฟางบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเสียแบบกระทันหันอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเคยฝันตอนกลางวันด้วยซ้ำว่าฟันหน้าหักแล้วเราก็ไปดูทำนายฝันนะว่าเฮ้ยฟันหน้าหักน่าจะเป็นญาติใกล้ชิดหรืออะไรเงี้ยกลายเป็นว่าไม่ใช่ถัดจากนั้นมาแบบคืนนั้นเลยอ่ะเพื่อนนกอ่ะรถคว่ำเราก็คือเสียชีวิตทั้งแฟนเขาแล้วก็เขาใช่
อืม อา จ้ะ อ้าวเหรอ ไม่ใช่ญาติแต่เป็นเพื่อน
แล้วก็เหมือนแบบมีอีกเคสหนึ่งก็คือตอนนั้นน่าจะฝันว่าเขี้ยวหักมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าแบบไปถามแม่ว่ามีใครเสียไหมอะไรเงี้ยในบ้านแม่บอกไม่มีไม่มี
อ
ผ่านไปประมาณวัน2วันเท่านั้นแหละมีญาติที่ต่างจังหวัดโทรมาว่าแบบมีคนเสียนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะโอเครู้เรื่องตั้งแต่นั้นมาก็คือถ้าฝันว่าฟันหักนะแบบ
อืม เป็นสัญญาณบอกเลย
ใช่เป็นสัญญาณบอกคือผีอำเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบ้านนกเนี่ยเป็นบ้านเช่าก่อนที่นกจะมาอยู่เนี่ยมีคุณยายคนนึงเคยเสียในบ้านเป็นแบบผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็อยู่ในบ้านนั้นแหละแล้วกลายเป็นว่าแบบเขาก็หัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตไปแต่เขาหัวใจวายในห้องนอนนกคือบ้านนกอะต้องบอกก่อนว่ามียันทุกจุดเลยในบ้าน
ค่ะ
อืม
อืม
ยันห้องนอน <laughs> ยันห้องน้ำอ่ะมียันทุกจุดแปะทุกจุดเลยอะไรเงี้ยค่ะคือแล้วก่อนที่เราจะมาอยู่ที่เนี่ยก็มีหลายครอบครัวที่มาอยู่แต่เขาอยู่กันได้เดือน2เดือนแล้วก็ออกแต่บ้านนกอ่ะช่วงที่ย้ายเข้ามาบ้านนกเอาพระมาแบบให้พระมาดูเรื่องเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
เขาก็ทักก่อนเลยอย่างแรกว่าบ้านเนี้ยมีผีอยู่นะ
อืม
ที่สำคัญก็คือแบบเจ้าที่เหมือนคล้ายๆเป็นอิสลามหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่าเอาเหล้าหรือสุราเข้ามาในบ้านนะอะไรเงี้ยเขาก็มีการทักเอาไว้อะไรเงี้ยทีนี้มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่เป็นลีดเนี่ยแหละมันก็เหนื่อยมากแบบกลับมานอนพอกลับมานอนเสร็จปุ๊บอะเราก็เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นเราได้ยินเสียงผู้หญิงจากมุมห้องพูดอะไรก็ไม่รู้แบบ
อา
แล้วเราก็ตอบกลับไปว่าพูดอะไรจังหวะมันเป็นโต้ตอบแบบเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆและเสียงก็ค่อยใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีช็อตสุดท้ายก็คือนกถามว่าพูดอะไรแล้วเขาก็มากระซิบข้างหูว่าแบบสบายดีไหม
อืม
แล้วเป็นเสียงคนแก่แบบเย็นๆแบบโหตอนนั้นคือกรี๊ดเลยอะวิ่งไปนอนห้องแม่อะไรเงี้ยพอเช้าวันรุ่งขึ้นอะเราก็รู้ตัวเลยว่ามันไม่มีที่ให้เราอยู่แล้วในบ้านหลังนี้
อืม
<laughs> นอกจากห้องนอนห้องนี้ก็เลยบอกว่าเดินเข้ามาในห้องแล้วก็เหมือนยกมือไหว้แล้วก็คิดในใจบอกว่าคุณป้าคะแบบถ้าป้ายังอยู่อะแล้วมีตัวตนจริงๆอะทำให้นกรู้หน่อย
อืม
เออ
สักพักนึงอะขวดน้ำในห้องอะที่วางอยู่ที่พื้นอะมันก็เหมือนโดนเหยียบอะแป๊บลงอะ
แล้วมันไงมันเหมือนกับมันกระเด้งขึ้นมาเงี้ยเหรอ
ไม่มันแบบมันบรึบไปอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นก็คือแบบนกก็นิ่งไปเลยนกก็แบบโอเคแสดงว่ามี
มีแล้วแหละเออ
แต่ตอนนั้นคุยกันตอนเช้านะคะนกก็ไปนั่งอยู่ที่เตียงนกก็บอกว่าป้าแบบเราต้องอยู่ด้วยกันเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเอาอย่างนี้ละกันแบบตอนกลางวันน่ะนกขอใช้ห้องแล้วพอตอนกลางคืนนกก็จะนอนให้ไวหรือถ้าวันไหนที่มันดึกมากจริงๆอ่ะนกก็กลับมาแล้วนกก็จะนอนเลยแต่แบบขอให้ต่างคนต่างอยู่เพราะว่าถ้าป้ามากวนแบบเนี้ยนกก็อยู่ไม่ได้แล้วเราก็จะอยู่กันไม่มีความสุข
อืม อืม
แล้วนกก็บอกว่าถ้าป้าอยู่แล้วแบบนกไม่มีความสุขหรือเราอยู่กันไม่ได้อะนกอาจจะต้องให้มีใครมาพาป้าออกไปนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
หลังจากนั้นน่ะเขาก็ไม่เคยมาหาอีกเลย
เหรอ
จนเมื่อต้นปีที่แล้วก็คือนกไปงานพิธีบวงสรวงใหญ่ขององค์พระพิฆเนศค่ะที่มีองค์พระพิฆเนศมาตั้งที่ SF Central World แล้วเขาก็ไปประดิษฐานที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะวันนั้นน่ะที่นกกลับมาจากเชียงใหม่ปุ๊บอะพอนกนอนเอนตัวนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมือข้างนึงก็แบบพาดอยู่ข้างตัวอีกข้างนึงก็พาดหัวไว้อยู่ๆก็มีมือที่ไหนไม่รู้อะมาจับแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ปล่อยก็เลยแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาแต่ตอนนั้นน่ะไม่กลัวแล้วเพราะว่าแบบเราก็เคยเจอเขามาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบนิ่งไปแป๊บนึงแล้วอ๋อคิดว่าเขาคงมาขอส่วนบุญอะไรเงี้ยแล้วก็นอนต่อ
อืมๆ อืม อืม อืม
อันนี้คือครั้งล่าสุดที่เจอป้าที่บาหลีนั่นแหละที่ทำให้นกต้องไปดูดวงพี่ป๋องคือเอาจริงนะตั้งแต่เกิดมานกไม่เคยกลัวผีเท่านี้นกว่ามันเป็นสิ่งที่นกกลัวผีที่สุดแบบในชีวิตแล้ว
อืม
คือตอนนั้นไปบาหลีเนาะแล้วก็ไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยกัน 2คน
อืม
ค่ะ
ตอนแรกอะได้ห้องก็ดีอยู่แหละเลขห้องอะดีอยู่แล้วเสร็จปุ๊บเพื่อนอยากอัปเกรดอยากได้ห้องที่แบบมันว้าวกว่าเดิมวิวทะเลกว่าเดิมอ่ะก็โอเคแบบเปลี่ยนให้เพื่อนอยากอัปเกรดอะไรเงี้ยอ่ะก็อัปเกรดห้องไปพอเปลี่ยนห้องปุ๊บเบอร์เลขห้องอ่ะมันเป็นห้อง3013
อื้อฮื
แล้วนกก็ยืนมองแบบเหม่อแบบเหมือน
อ
feel แบบอยู่ในฉากหนังผีอะแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องถือหรอกเรื่องตัวเลขนี่แบบถ้ากูไม่ถือเรื่องตัวเลขกูจะเป็นหมอดูทำไมวะ
เออ
<laughs> คิดในใจ
<laughs> เออๆๆๆ
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้พูดออกมาก็แบบว่าโอเคเอากระเป๋าเข้าไปวางคืนแรกอาบน้ำโห คือมันจริงๆมันเป็นห้องน้ำปิดนะแต่นกก็มีความรู้สึกเหมือนมีคนมองเราตลอดอะในห้องน้ำไม่ว่าเราจะล้างมือไม่ว่าเราจะเช็ดเครื่องสำอางรู้สึกเหมือนมีคนจ้องตลอด
อืม
อืม
ทั้งๆที่อยู่คนเดียวในห้องน้ำอะไรเงี้ยพอเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีเสร็จปุ๊บก็เดินออกมาเจอเพื่อนเพื่อนก็แบบคุยกับแฟนนู่นนี่นั่นเราก็ไม่ได้อยากกวนเขาเราก็เลยนอนไวดีกว่าแต่ใจคิดอยู่แล้วว่าห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแต่ถ้าเรานอนไวเราก็ไม่ต้องเจออะไร
อืม อืม
เราคิดในใจว่าโอเคสัก 2-3 ทุ่มนอนได้ละก็นอนพอนอนเสร็จปุ๊บตื่นมาตอนตี 3ตื่นมาฉี่พอตื่นมาฉี่เสร็จปุ๊บกว่าจะได้นอนอีกรอบก็นอนบิดไปบิดมาตอนนั้นมาตี 4นิดๆจำได้เลยว่าตอนนั้นแบบเป็นสภาวะแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ดีๆอ่ะมีผู้หญิงที่ไหนไม่รู้อ่ะโผล่หัวออกมาจากผ้าห่มนกอ่ะ
เฮ้ยผ้าห่มเรานะ
ใช่คือพี่บอกรู้ไหมว่านกอ่ะไม่เคยคิดว่าเราจะได้สื่อสารกับผีต่างประเทศเพราะเราคิดอยู่แล้วว่าเราไม่มีทางคุยกับเขารู้เรื่องเราเป็นคน
เออ
อื
ไทยเราจะคุยกับเขารู้เรื่องได้ไงอะไรเงี้ยตอนที่แบบหมอบีค่ะเขามาแชร์ว่าเขาสื่อสารกับผีต่างชาติอะไรเงี้ยเราก็แบบจะคุยยังไงวะ
มๆๆ จ้ะ
สรุปคือเราฟังเขารู้เรื่องค่ะ
เหรอ
เขาไม่ได้พูดแต่เหมือนจิตอ่ะเขาส่งออกมา
อ๋อเป็นการคุยกันทางจิตเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่เขาบอกว่าขอนอนด้วยนะแล้วก็แบบมานอนซบตรงเนี้ยนกจำได้เลยว่าผมเขาอ่ะเขาทำผมทรงแบบนางรำรวบตึงแล้วก็แบบมีมวย
อ
มวย
ใช่ใช่ค่ะแต่โชคดีมากที่ท่าซบเขาอ่ะคือท่าหันหลังให้นกคือถ้าเขาหันหน้ามา
าๆๆๆ อืม
นกคงแบบช็อกจะตายอ่ะพอเขานอนไปสักพักหนึ่งประมาณ1 นาที คือเราก็คงไม่มี react กับเขาหมายถึงเราคงไม่เล่นไม่อะไรอย่างเงี้ยเขาว่าคงเหงาเขาก็ลุกขึ้นมาลำ
อ้าย
เดี๋ยวตอน
โชว์ไปหนึ่งแมตช์
เลยทุกคนนึกภาพการลำแบบ
บาหลีมันจะหักหักใช่ปะ
บาหลี จะบ้าตายคือแบบเป็นลำแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้ว
อา
อุ้ยตอนนั้นนกไม่กล้าดูเลยคือตอนจังหวะที่ลืมตาขึ้นมาคือนกลืมตาข้างเดียวแล้วก็แบบค่อยๆแบบขยิบคืออยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะไปสักทีแล้วเขาวนรอบเตียงประมาณแบบ 2-3 นาทีอะ
ซึ่งเราไม่หลับแน่ๆอะ
เราไม่หลับ
แต่เราไม่ได้โดนอำใช่ป่ะเราขยับ
เรายังมีสติ
เราขยับไม่ได้ค่ะเราแข็งแบบ
ได้
ก็เหมือนโดน
อ๋ออ๋อเหมือน
ตัวแข็งใช่
อำ
โดนอำ
อ๋
เราโดนอำอะไรเงี้ย
เออ
อ
ผ่านไปประมาณแบบน่าจะเป็นแวบอย่างนั้นอยู่ประมาณ5 นาทีแล้วเขาก็หายไปตื่นมาตอนเช้าก็หันไปพูดกับเพื่อนพอเขาฟังจบเขาก็บอกว่าคืนนี้จะนอนยังไงวะเราก็บอกเขาว่าแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจเขาแต่เราก็พูดไปประโยคนึงว่าเอาจริงๆผีกับเราอ่ะเขาจะสื่อสารได้ในเวลาเดิมถ้านกไม่ได้แบบเว่นเวอร์ไปเองอ่ะ
อา
วันนี้เขาก็จะต้องกลับมาอีกทีนี้คืนนั้นก็ผิดสัญญากับเพื่อนหลับ
หลับเนี่ย ตลอดไอ้ที่อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนไม่เคย
แล้วกลายเป็นว่าพอเขาหลับปุ๊บมันเป็นช่วงเวลาที่เราตื่นตี 3อีกแล้วเราตื่นเวลาเดิมอีกแล้วทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าถ้าเรากึ่งหลับกึ่งตื่นเราเจอผีแน่นอน
เออ อา
เราก็เลยเข้มแข็งเปิด
ไม่นอนไม่หลับ
ไม่นอนเปิดซีรีส์เลยดูซีรีส์เกาหลีโอ้โหพระเอกนางเอกมันไม่หลับแน่นอนมันต้องแบบมีความสุขในการดูอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลยเวลาตอนนั้น ตี 4:45 น.เป๊ะมือนกจับมือถือไว้อีกข้างหนึ่งก็ทิ้งตัวไว้ข้างๆแล้วอยู่ดีๆอ่ะมันมีมือที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเอื้อมมาจับแขนเราแบบเนี้ยตอน
อืม
ตี 4:45แบบมาจับแขนเราอ่ะ แล้วนกก็แบบมองไปเขาใส่ปลอกเล็บเป็นสีทองยื่นออกมาแล้วก็มีแบบพู่ๆอยู่แล้วเขาก็จับฟึบอย่างงี้ข้างนึงเขาโผล่หัวออกมาโผล่หัวออกมาจากข้างเตียงแล้วนกก็แบบช็อกเพราะตอนนั้นอะไม่ได้หลับเลยแล้วก็มีสติทุกอย่างทุกประการอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บมืออีกข้างหนึ่งไม่รู้มาจากทางไหนก็คงอ้อมมาจากใต้เตียงหรือเปล่าก็มาจับอีกข้างหนึ่งเอาไว้สิ่งที่เขาทำก็คือมายืนค่อมตัวเรา
อืม อืม
แล้วเขาก็พยายามดึงเราอะให้ลุกขึ้น
เออ
แต่ความรู้สึกตอนนั้นอะตอนที่เขาดึงอะนกไม่ได้รู้สึกว่าเขาดึงตัวนกอะ
ครับ
มันเหมือนดึงแบบวิญญาณอะ
เหรอ
อืม
มันเหมือนลอยขึ้นมาแต่มันเป็นลอยที่แบบตัวเราไม่ได้ลอยอะ
อาๆเหมือนดึงจิตเราออกมาแต่ร่างกายเราอาจจะยังนอนอยู่ที่เดิม
<clears throat> อืม
ใช่แล้วเขาก็พูดด้วยเขาบอกว่าไปด้วยกันเขาพูดอย่างเงี้ย3ครั้ง
อืม
จนประโยคสุดท้ายที่เขาพูดแบบครั้งที่3อะมันเป็นแรงแบบเฮือกสุดท้ายของเราอะเราก็พูดออกไปว่าแบบไม่สักพักหนึ่งเขาก็หลุดแต่จำได้ว่าตอนยื้ออะจริงๆมันสั้นมากเลยนะประมาณ
อืม
ทุกอย่างมันจบใน ตี 4:46
1 นาทีเท่านั้น
ใช่แต่
มันแวบเดียวจริงๆนะ
แวบเดียวแต่นกรู้สึกว่ามันเป็นแวบที่นานมากแล้วมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนกอะไม่เคยกลัวตายเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิตแต่เนี้ยเป็นครั้งที่นกรู้สึกว่านกตายได้เลยอะ
อืม
เหรอ
เพราะว่าถ้าแบบเราเดินไปกับเขาอะหรือว่าเราไม่มีสติอะแล้วเราแบบปล่อยใจฝันไปกับเขาเลยอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะไหลไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยโหตอนนั้นเป็นตอนที่กลัวมากแล้วกลัวไม่พอเราก็รู้สึกว่าเอาเราอยู่คนเดียวไม่ได้ก็เลยแบบว่าหันไปบอกว่าสมมติชื่อโมอย่างเงี้ยค่ะอีโม
อา
อย่างเงี้ยสรุปเป็นสะดุ้งแล้วมันก็บอกว่าเขาได้นอนตี 2แล้วตอนนี้เขาก็ยังต้องตื่นเขาก็ไม่ได้นอนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็เลยไปดูพระอาทิตย์ตกกันก็คือไม่อยู่แล้วไม่อยู่ในห้องแล้ว
เออ
ผ่านไปประมาณแบบช่วงบ่ายๆอ่ะเพื่อนขอไปนอน
หือ
อืมเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนไง
ใช่เมื่อคืนไม่ได้นอนแล้วเหมือนมันเป็นไฟล์ช่วงเย็นที่จะบินกลับอะไรเงี้ยเขาก็เลยขอไปนอนพอเขาไปนอนได้ประมาณชั่วโมงนิดๆเขากลับมา
อืม
อยู่ๆพิมพ์มาหาแบบอยู่ไหนเดี๋ยวไปหาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าตอนที่เขานอนอ่ะคือเพื่อนนกเป็นคนนอนแล้วติดผ้าปิดตาตอนที่เขานอนอ่ะเขาก็ ได้ยินเสียงเหมือนเล็บแต่ไม่ใช่เล็บเหมือนเป็นเหล็กขูดกับหมอน
อืม
แบบแฟบแฟบแฟบ3ทีอ่ะเขาก็เลยแบบไม่นอนต่อแหละเขาก็เลยตื่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าระหว่างที่เขาอ่ะนอนตลอดเวลาคือมันเตียงคู่เนาะเขารู้สึกว่าเตียงข้างๆอ่ะมีคนนอนด้วยตลอดเวลาเลยเขาไม่
อื ม อื ม
ได้รู้สึกเหมือนเขานอนคนเดียวเลยเขารู้สึกเหมือนมีคนมองตลอดอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่นอนแล้วอะไรเงี้
อืม
เออ
ย ใช่ค่ะแล้วพอนกอ่ะกลับมาถึงอ่ะนกก็พูดกับเพื่อนว่าแบบอยากนัดคิวดูหมอดู
เออ
ซึ่งเพื่อนก็รู้จักหมอดูคนหนึ่งที่เขาเป็นแบบสายแบบเกี่ยวกับผีแบบรู้เรื่องผีแบบแนวแบบดูผีอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยไปดูกับเขาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าช่วงนี้ให้เลี่ยงการไปที่ที่เป็นเหมือนแบบว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกของหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อา
และล่าสุดนกก็มีคิวที่จะไป
อืม
กัมพูชา
อีกแล้วเหรอ
ก็เลยเลื่อนไปก่อนเพราะเราเชื่อค่อนข้างเชื่อหมอดูเพราะเอาจริงๆที่ไปอะค่ะไม่ได้ไปเพราะเรื่องงานเหมือนเราอะชอบแบบสถาปัตยกรรมอะไรแบบนี้ใช่สวยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปเที่ยวแบบอยากไปมานานแล้วอะไรเงี้ยกัมพูชาอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ครับ อามันสวย อืม
นครวัดอะไรเงี้ยอยากไปหมอดูก็เตือนเขาก็บอกว่าแบบจริงๆวิญญาณเขาก็อยู่ของเขาแหละแต่ถ้าเราไปเห็นหรือเราไปซิงค์เขาก็อยากสื่อสารเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี่ยงได้แล้วเราไม่ได้อยากจะเจอก็อย่าไปดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกให้เลื่อนๆไปก่อนแล้วค่อยไปอะไรเงี้ย
อืม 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 เออ
เราก็บอกว่าที่อินโดอ่ะให้สังเกตแบบที่พื้นมันจะมีกระทงมีอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็บอกว่าแบบวิญญาณที่นู่นเขาถูกเลี้ยงมา
ครับใช่ๆๆๆ อืม
หมายถึงว่าก็จะมีการไหว้มีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้แบบจิตเขาอะแข็งแรงกว่า
อืม
อืม
บ้านเราปกติที่แบบว่าเป็นผีแบบธรรมดาอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เขาก็เลยบอกว่าระวังนิดนึงอะไรเงี้ยแต่หนูก็ถามว่าแบบมันถึงชีวิตได้เลยไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอาจริงๆถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เพราะว่าแบบเขาดึงวิญญาณออกไปอะไรเงี้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
เออ อืม นี่คือ2คืนที่นอนนี่คือโดนทั้ง2คืนนะตัง
อืม
ใช่หนูก็บอกเพื่อนแล้วบอกว่าขอย้ายห้องกันไหมแต่เพื่อนก็เลยบอกว่าแบบสร้างความวุ่นวายให้กับทางโรงแรมก็เลยอดทนหน่อยเคสนี้จะบอกว่าค่าครู10
เออ
บาทตอนนั้นเหมือนจำได้ว่าตอนนั้นอะไปพักบ้านพี่สะใภ้ที่เชียงใหม่ทีนี้คุณแม่ของพี่สะใภ้อ่ะเขาก็บอกว่ามีเพื่อนเขาอยากดูดวงช่วยดูให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ส่งวันเดือนปีเกิดมา
อืม
อืม
แล้วคำถามก็คือไม่มีอะไรเลยคำถามการงานการเงินสุขภาพแค่นี้เองแล้วเราก็แบบโอเคได้แบบเปิดให้ปกติอะไรเงี้ยแต่ตอนที่เปิดไปอ่ะนกเห็นว่าแบบสุขภาพเขาไม่ค่อยดีนะ
อืม
ก็ทักเขาไปว่าแบบไปตรวจสุขภาพหน่อยไหมคะหนูคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่ไม่ค่อยดีอาจจะมีเนื้อหรืออาจจะมีอะไรที่มันแบบเป็นอะไรที่มันต้องผ่าคิดว่ามันน่าจะเป็นโรคร้ายได้เลยในอนาคตอะไรเงี้ยก็เลยทักเขาไปแบบนั้นกลายเป็นว่าคือเขาก็ขำเพราะว่าตอนที่แบบเราบอกเขาคือเขาเป็นคนดูแลสุขภาพมากเข้าวัด
อืม
อืม
ทำบุญ ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าคือแบบเป็นสายปฏิบัติธรรมล้วนๆอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันจะเกิดกับเขาได้ไงอะไรเงี้ยแต่เขาก็เชื่อนะเขาไปตรวจ
อืม
สรุปคือเขาเป็นมะเร็งขั้นที่1ตอนนั้นจำได้ว่านกอาจจะต้องกลับเชียงใหม่มากรุงเทพซึ่งนกขับรถไปเนาะ
อืม
วันที่จะขับรถกลับอะอยู่ดีพี่สะใภ้ก็บอกว่านกว่างไหมไปวัดหนึ่งด้วยกันหน่อยเราก็บอกว่าเออได้แบบเดี๋ยวไปวัดด้วยกันเขาก็บอกว่าอยากให้หาเวลาไปเช่าแมงผู้คำ
อืม
อ่า
ใช่ที่วัดป่าแดดเขาก็จะดังเรื่องแบบว่าปลุกเสกวัตถุอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกอะพี่นกอะก็บอกว่าให้ดูจากเลขซึ่งนกก็แบบเลขอะไรอยากรู้ว่าแบบเลขมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เราถึงจะรู้ว่าแมงผู้เป็นของเราต้องเป็นองค์ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะกลายว่าพอเปิดมาทุกแมงผู้อะไม่มีอันไหนที่นกรู้สึกว่าโอเคแบบเป็นเลขที่คลิกเลยจนกระทั่งเขาบอกว่าเอ้ยเจออีกอันนึงอยู่ข้างใต้พอดีเลยอะเขาก็เอามาเปิดให้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดเป็น427ซึ่งนก
อือหือ
อืม
เกิดเดือนเมษาวันที่ 27
อา
อืมพอดี
ใช่ๆแล้วก็กลายเป็นว่าโอเคเช่าวันนี้เลยก็เช่านี้กลับนกก็กลับวันรุ่งขึ้นเลยหลังจากที่เช่าแมงภู่มาใช่ไหมคะช่วงเวลาที่ขับรถกลับอ่ะผ่านสุโขทัยพอดีจริงๆตอนนั้นอ่ะฝนตกหนักมากแล้วก็มันเป็นถนนใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีทางข้ามสะพานลอยหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่มีรถขับสวนมาเยอะขนาดนั้นเพราะฝนมันตกหนักทีนี้อยู่ๆก็มีหินก้อนใหญ่จากไหนไม่รู้อัดกระจกหน้ารถเข้ามาเลยแล้วนกก็แบบช็อกอะแล้วเราก็หาแบบหลบข้างทางอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเริ่มร้าวแล้วเราก็บอกแม่ว่าเออยังไงดีแบบมันโดนแบบแก๊งปาหินหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็แบบมานั่งคิดกับแม่ว่าไม่มีเลยอะไม่มีมอไซค์ไม่มีใครขับผ่านเลยมันเหมือนมีแค่คันเรากับคันข้างหลังที่แบบขับกันมาอะไรเงี้ยแม่ก็เลยบอกเออช่างมันเถอะฟาดเคราะห์ไปอะไรเงี้ยแล้วจำได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีเดียวบนรถก็คือพญาผู้คำแมงผู้คำ
อืมๆ อื ม อา
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนแบบพอขับถึงกรุงเทพแล้วขับถึงด้วยนะช่างก็บอกว่าโอ้โฮขับกลับมาได้ไงวะเนี่ยสภาพกระจกคือแบบร่อแร่มากจริงๆควรจะเปืลี่ยนได้แล้วอะไรเงี้ยอะโอเคก็เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วก็เพิ่งมาทราบว่าคุณลุงคนนั้นน่ะเขารักษามะเร็งหายด้วย
อ ม
โอ
ใช่แสดงว่าแบบเขาแบบโอเคอะคือกลายเป็นว่าเขารักษาหายแล้ว
้
อา
นกก็คิดว่า น่าจะเป็นเพราะเขาหายเจ้ากรรมนายเวรเขาก็เลยมาปาหินใส่เรา
อ๋อก็เลยมาเอา
เหมือนมารับเคราะห์แทน
อ๋อ
ใช่น่าจะเป็นประมาณนั้น
คนหนึ่งหายแต่คนหนึ่งก็ต้องรับ
ถ้าเราไม่ทักอะเขาอยู่เฉยๆอะก็อาจจะไม่ไปตรวจแล้วก็อาจจะแบบเป็นมะเร็งไปจนถึงขั้น 3หรืออะไรของเขาแบบตามปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลาย
อา
อืม
เป็นว่าพอเราไปทักเขาปุ๊บอะเออระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไปตรวจเลย
อืม
ใช่ๆคือเวียดนามเนี่ยเป็นทริปสามแพร่งมากๆเลย
คือ
หมายถึงว่าห้องที่ไปพักอะจะต้องย้ายทั้งหมด3โรงแรมด้วยกันแต่ว่าทุกห้องที่ไปพักอะเป็นทางสามแพร่งหมดเลยที่นกไปพัก
อืม
หมายถึงว่าแบบพอเปิดลิฟต์มาปุ๊บเจอห้องเลย
มันเราไม่ได้ตั้งใจเลือกใช่ไหม
อุ้ย
เราไม่ตั้งใจเลือกแล้วเราก็
แล้วใครเลือกให้เราอะ
ทัวร์
อ๋อทัวร์อ๋อ
ถ้าไปกับทัวร์ทัวร์ควรจะรู้ไหมว่าห้องแบบเนี้ยมันไม่ได้นะอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบโอเคเราก็ไปกับทัวร์เราก็ยอมอะก็นอนไปอะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้ทั้งหมด3คืนแต่ว่าที่พีคที่สุดอะก็คืนที่นอนที่โฮจิมินห์ตอนนั้นเนี่ย
อา
เมากับเพื่อน
อืม
เมากลางคืนก็แบบเมาอะไรเงี้ยเพื่อนอะเมาหนักมากแต่ว่าเราก็ยังโอเคอยู่เราอาบน้ำได้แต่งตัวได้ก็จำได้ว่าเพื่อนเนี่ยเขาไปนอนที่เตียงเขาแล้วสักพักนึงเราก็เข้าไปอาบน้ำในห้องซึ่งระหว่างที่เราอาบน้ำอะห้องอาบน้ำมันจะเป็นห้องกระจกแต่เป็นกระจกทึบ
อาๆๆๆ
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะเห็นตลอดว่ามันมีคนเดินเข้าเดินออกตลอดเวลาหน้าห้องน้ำแบบเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาจนเราทนไม่ไหวอะเปิดประตูไปเพื่อที่จะไปบอกว่าแบบหยุดเดินได้แล้วอะไรเงี้ยคือจะไปบอกเพื่อนเราว่าแบบให้หยุดเดินได้แล้วอะไรเงี้ยแต่พอเปิดไปปุ๊บคือเพื่อนอะก็นอนอยู่ตรงนั้นอะ
อีเพื่อนนอนอยู่
ใช่นอนแบบไม่ขยับนอนท่าเดิมท่าที่นกวางมันยังไงก็คือมันนอนท่านั้นอะไม่ได้ขยับไปไหนเลยอะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบเฮ้ยมันแปลกๆแล้วเว้ยอะไรเงี้ยเพราะว่าประตูตรงห้องน้ำมันมีคนเดินเข้าเดินออกตลอดเวลาเลยอะก็เลยรีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็นอนพอนอนเสร็จปุ๊บตื่นมาเพื่อนก็คือแบบตาแข็งเลยเพื่อนก็บอกว่านกเมื่อคืนเจอผี
เหรอ เออ
เฮ้ย
นี่ก็แบบเฮ้ยเจออะไรวะอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าตอนกลางคืนมันตื่นมาประมาณตี 3ตี 4แบบส่างอะไรเงี้ยมันเห็นผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่ที่แบบปลายเตียงนกอะแล้วก็นั่งมองมันแบบนั่งจ้องมันอะแล้วมันก็แบบช็อกไปเลยแล้วนกถามว่าได้คุยอะไรไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแบบเหมือนมันก็นิ่งอยู่สักพักนึงแล้วอยู่ๆเขาก็หายไป
อาๆๆๆ อืม อาไม่ได้สื่อสารอะไร
ไม่ได้สื่อสารไม่ได้คุย
มาจ้องมามองเฉยๆ
ใช่ค่ะแต่จริงๆที่อื่นน่ะที่ไปพักก็เป็นทางสามแพร่งเหมือนกันไม่รู้ทำไมทริปนั้นคือเจอแต่แบบทางสามแพร่งแบบลิฟต์เปิดมาแล้วเจออะไรเงี้ย
ลิฟต์เปิดปุ๊บเจอห้อง
ใช่
ลิฟต์เปิดปุ๊บเจอห้องลิฟต์เปิดปุ๊บเจอห้อง
ห้องตรงกับลิฟต์เลยแล้วลิฟต์มี2ตัวจะไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องสร้างประตูตรงห้องเราก็ไม่รู้อะแต่อีกห้องนึงก็คือเถิบไปอยู่ฝั่งนู้นเราก็เลยแบบทำไมวะอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วคนอื่นนะคนอื่นได้ห้องอื่นที่ไม่ใช่ทางสามแพร่ง
ใช่คนอื่นได้ห้อง
แต่นกกับเพื่อนได้ห้องเนี้ยทุกครั้ง
ใช่ใช่
บ่นกับทัวร์กับไกด์ว่าเอ้ยทำไมกูต้องได้ห้องนี้ตลอดเวลา
เพิ่งไปบอกเขาคืนสุดท้ายก็คือคืนที่ไปนอนที่โฮจิมินห์ว่าแบบคุณพี่ต้องไม่ทำอย่างนี้กับลูกค้าคนอื่นแล้วนะคะ
อา อ้าว
เออ
จ่ายเงินมาไม่ได้มาเจอผีนะคะอะไรเงี้ยก็บอกเขาไปอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆอ่ะดวงนกว่ามันเป็นที่ดวงนกด้วยแหละล่าสุดที่นกไปทริปอินเดียแล้วนอนคนเดียวทุกห้องก็เป็นห้องทางสามแพร่งหมดเลย
เออ เออเหมือนดวงเราเปล่าวะ
ที่ไปแบบทริปอินเดียใช่มันเป็นดวงนกนกว่ามันเป็นดวงนกจริงๆว่าแบบเหมือนทริปที่ไปอินเดียก็มีทั้งเปิดลิฟต์มาแล้วเจอห้องเลยแล้วก็มีทั้งแบบทางทะแยงมุมแล้วแบบเราอยู่ตรงสามแพร่งที่แบบแยกมาพอดีอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่นอนเอาเพื่อนที่แบบจิตแข็งอะไรเงี้ยมานอนแทนอะไรเงี้ยเอาเพื่อนผู้ชายมานอนแบบว่ามานอนห้องนี้แล้วกันขอสลับห้องแทนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็โอเคขึ้นเพราะเขาไม่ได้เชื่อเขาก็บอกว่า
อา
ไม่เป็นไรเขาอยู่ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาก็เจอบ้างนะแบบว่าเจอแบบเห็นแวบๆหรืออะไรเงี้ยหรือเขาก็บอกว่าแบบรู้สึกแปลกๆว่ะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เห็นชัดขนาดเราเราก็เลยรู้สึกว่า
เหรอ อา
ให้คนที่เขาแบบจิตแข็งๆมาอยู่ดีกว่า
อืม